สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนะครับ ถูกใจสายช่างนะครับ วันนี้นะครับ ที่ผมเจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับพินนะครับ พิน ในการทำ YouTube นะครับ เพื่อจะไปใส่ในการปลดล็อกการรับรายได้นะครับ ในพินตัวนี้นะครับ ของผมมันมีปัญหานะครับ คือ อีเมลมันแจ้งเตือนมาว่าส่งมาแล้วนะครับ แต่สุดท้ายผมไม่ได้พินนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่มีอีเมลนะครับ แจ้งมาทาง Gmail ผมนะครับ ผมก็ เข้าไปดูแล้วนะครับ เขาก็แจ้งเตือนว่าคุณต้องยืนยันที่อยู่นะครับ ซึ่งเราได้ส่งหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลพินไปให้คุณแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ผมรอมา 3 อาทิตย์แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ 2565 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะครบ 3 อาทิตย์แล้วแหละ แล้วก็ ระบบมันแจ้งเตือนมานะครับ บอกว่าไม่ได้นะครับ ก็เข้าไปที่ AdSense เลยนะครับ ผมจะมาตรวจสอบที่อยู่ผมใหม่นะครับ ว่าที่อยู่มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ที่อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ เราจะดูกันว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะเจอข้อผิดพลาดนะครับ เป็นยังไงนะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ จะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ อันนี้ผมขอเซ็นเซอร์เลขที่บ้านผมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคนแอบมาลอบวางระเบิดบ้านผม ก็นี่นะครับ มันมีขึ้นมาอย่างนี้ครับ สังเกตนะครับตำบลผมจะหายนะครับ คือ ที่แรกผมก็ใส่ไปแล้วนะ มันหายนะครับ มันก็จะเหลือแค่ตัวอำเภอ ตัวจังหวัดรหัสไปรษณีย์ต่างๆ แต่ตำบลมันหายนะครับ นี่แหละคงเป็นปัญหา เพราะว่าไปรษณีย์ไม่รู้ว่าจะไปส่งที่ตำบลไหนนะครับ เพราะว่า มันเยอะนะครับอำเภอหนึ่ง นี่ก็จะเป็นปัญหานะครับ ผมก็จะทำการแก้ไขใหม่นะครับ สังเกตนะครับ มันจะบอกว่าส่งเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เดือนสิงหาแล้วนะครับ ประมาณวันที่ 2 ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ 3 อาทิตย์อะมันยังไม่มาเลยนะครับ ก็ นี่แหละ จากนั้นก็เข้าตามนี้เลยนะครับ เข้าที่ Google การข้อมูลการชำระเงินนะครับ มันก็จะขึ้น การตั้งค่านะครับ อันนี้ผมตั้งค่าในมือถือนะครับ ใช้มือถือเล่นนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ จัดการตั้งค่านะครับ เข้าไปเลยครับ กดเข้าไปปั๊บมันก็จะขึ้นหน้าจอที่อยู่อะไรให้เราต่างๆนะครับ มันก็รอแป๊บหนึ่งนี่แหละ ตรงนี้นะครับ ตรงชื่อได้ที่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ข้างบนครับก็กดรูปดินสอครับ ก็ทำการแก้ไขเลยนะครับ กดรูปดินสอเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ชื่อผมนะครับ แล้วก็บรรทัดที่1ก็จะเป็นที่อยู่ผมนะครับ ผมขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อน แล้วก็คราวนี้ผมก็แก้ไขโดยการเติมตำบลครับ ใส่ทั้งบรรทัดที่2แล้วก็ชานเมืองไปเลยนะครับ ก็พยายามใส่บรรทัดที่2นะครับ พยายามใส่บรรทัดที่2นะครับ ถ้าเราไม่กรอกในส่วนตรงนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ สมมุติว่าบรรทัดที่2เนี่ย จะเป็นบ้านท่านเป็นตำบลนะ หรือว่าถ้าอยู่ในกทมเป็นเขตเป็นแขวงอะไรก็ตามครับ ต้องใส่ในบรรทัดที่2นะครับ ถ้าเราไปใส่เลยในชานเมืองไปเลยนะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือผมแก้ปัญหาเลยง่ายๆ คือผมใส่ตำบลไปทั้ง2จุดเลยนะครับ สังเกตนะครับ ยังไงก็อย่าให้มันว่างนะครับ กันพลาดไว้นะครับ ผมก็จะใส่ไปเลยนะครับ ทั้ง2จุดนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลอำเภอจังหวัดก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กรอกไปตามแบบเดิมได้เลยนะครับ คือในส่วนปีนี้นะครับ ที่ผมทำณขณะนี้นะครับ มันใช้ภาษาไทยได้แล้วนะครับ แต่ชื่อให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ นี่แหละผมจะใส่ชื่อผมภาษาอังกฤษเลขที่บ้านนะครับเซ็นเซอร์ไว้ ผมเซ็นเซอร์ไว้เองแหละ แล้วก็ผมจะใส่เป็นตำบลไปเลยนะครับ พยายามใส่บรรทัดที่2นะครับ อย่าเว้นนะครับ แล้วก็ชานเมืองนะครับ ก็ผมก็จะใส่แบบเดิมแหละ เพราะว่าบ้านผมที่อยู่มันเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะเซ็นเซอร์ไว้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ใส่ตามนี้เลยครับอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์ครับ ก็จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยนะครับ มันจะมีให้กดบันทึกอยู่ข้างล่างครับ ก็กดบันทึกไปแล้วก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะไปดูที่การชำระเงินต่อนะครับ แล้วก็จะทำการขอ PIN ใหม่นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ AdSense ต่อนะครับ เข้าไปที่การชำระเงินนะครับ แล้วก็ตรวจสอบเพื่อยืนยันนะครับ กดเข้าไปแล้วปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้า PIN แบบนี้ให้เรานะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปที่ทางด้านขวานะครับ ที่อยู่เรานะครับ ที่ตรงที่อยู่นะครับ สังเกตนะครับ มันจะบอกว่าส่งวันที่1นะครับ คือผมทำเมื่อวันที่1เลยทำการส่งใหม่เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราแก้ไขที่อยู่ใน AdSense นะครับ ที่อยู่จากนั้นเราก็มาเช็คตรงนี้นะครับ ตรงที่การชำระเงินแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เลยนี่แหละ สังเกตนะครับตำบลผมขึ้นแล้วนะครับคำว่าตำบลของผมขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้ผมว่าน่าจะได้แล้วนะ เพราะว่าจากต้นคลิปเลยนะครับ มันไม่มีตำบลขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้บุรุษไปรษณีย์จะด่าผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นั่นแหละ ตอนนี้ก็จะเป็นเลขที่บ้านขึ้น ชัดเจน ตำบลขึ้นชัดเจนอำเภอ จังหวัดขึ้น รหัสไปรษณีย์ถูกต้องแบบนี้นะครับ แต่เบอร์โทรมันจะไม่ขึ้นให้เรานะครับ ก็มันจะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้นเท่าที่เห็นนี่นะครับ จากนั้นเราก็จะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เพื่อทำการขอ PIN อีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ก็จะมีกดส่งพินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ กดส่งพินอีกครั้งไปเลยนะครับ กดไปเลยปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นหน้านี้นะครับ หลังจากที่เรากดไปแล้ว มันจะมีเด้งขึ้นมาอีกนะครับ มันจะมีเด้งขึ้นมาว่าที่อยู่เรานะครับ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของเราล้วนๆเลยนะครับ จะไม่มีชื่อของเรานะครับ มันก็จะเป็นเลขที่บ้านตำบลอะไรต่างๆอำเภอจังหวัดนะครับไปรหัสไปรษณีย์ มันก็จะขึ้นแค่นี้นะครับ มันจะไม่มีชื่อเราติดอยู่ เพราะว่ามันรู้ชื่อเราแล้ว มันคือยืนยันนะครับ มันคือแบบต้องยืนยันว่า มันจะขึ้นมาให้ตรวจสอบว่าที่อยู่นี้แน่ใจหรือเปล่าว่าใช่ที่อยู่ของคุณไหมนี่แหละ ประมาณนี้แหละ จากนั้นก็กดส่งพินไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นก็ต้องรอแหละครับ ณตอนนี้นะครับ มันใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วก็และที่อยู่นะครับ เป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่ชื่อผมจะใส่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ผมทำมานะครับ เพราะว่าผมเพิ่งผ่านกฎแค่ปีนี้นะครับ เพิ่งผ่านกฎเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะครับ ก็ระบบมันอัปเดตให้ใส่ที่อยู่เป็นภาษาไทยได้นะครับ ก็ผมก็จัดไปเลยนะครับ นี่แหละครับ จากนั้นนะครับ อีเมลจะเด้งมาทันทีเลยนะครับ บอกว่านี่แหละเมื่อวันที่สิงหาวันที่2แหละ เราได้ส่งจดหมายประจำตัวบุคคลหรือพีเนี่ยไปให้คุณแล้วนะครับ เขาก็กำลังทำการเตรียมส่งให้เราแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ ผมมีเงินเหรียญอยู่ประมาณ 20 ดอลลาร์นะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าน่าจะได้ประมาณ 10 เหรียญดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ถึงจะส่งพินมาให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมี 20 ดอลลาร์นะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ในการทำ YouTube นะครับ ก็หลังจากที่เมลเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็ต้องรอแล้วนะครับ และในเมื่อเรากลับมาหน้าที่ขอพินต่อนะครับ หน้านี้นะครับ หน้ายืนยันตัวตนนะครับ สมมติว่าเรากลับมาหน้านี้ต่อนะครับ ตรวจสอบการยืนยันนะครับ สมมติว่าเราจะมากดขอพินซ้ำอีกครั้งนะครับ ดูครับ ผมกดไปแล้วนะครับ มันบอกว่าคุณได้ขอพินไปแล้วนะครับ คุณสามารถขอพินใหม่ได้ทุกๆ 3 สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอให้ครบ 3 สัปดาห์นะครับ ถ้าหากว่า 3 สัปดาห์แล้วนะครับ พินยังไม่มานะครับ ก็ต้องตรวจสอบอะไรใหม่นะครับ จากนั้นก็ต้องขอพินใหม่อีกนะครับ ซึ่งในกฎปีนี้นะครับ ผมว่าน่าจะหลายขั้นตอนนะครับ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งรุ่นพี่ที่เขาทำผมก่อนหน้าไป 2-3 ปีนะครับ เขาไม่เจอเหตุการณ์แบบผมนะครับ ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังทำ YouTube มือใหม่แบบผมนะครับ ก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นข้อควรระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับปัญหาที่ผมได้พบเจอนะครับ ในการขอร้องการทำเรื่องขอ pin นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมได้กล่าวมานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ